หาที่ไม่เจอตึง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  ร้องไงนะ
ไม่รู้
เอ้ย แต่เพลงนี้พอไหมเพลงเพลงนี้เก็บความรู้สึกเก่งได้พอไหม
อะไรนะ
เพลงนี้พอไหมจริงๆแล้ว
อ๋อที่
ชอบนะ
ชอบที่
อ่ะเราร้องได้ไหมแต่ท่อนฮุกเนี่ย นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหมหรือเปล่าวะ
ใช่
อ่ะใช่ไหม
นี่เธอไม่รู้
มันสูงขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมตอนเล่นรู้สึกมันไม่สูงขนาดนี้
มึงร้องไม่มีอะไรสูงหรอกค่ะ
อืม
นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก็บ ความรู้สึกเก่งเกินไป
นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉัน
ท่อนยากด้วย
เป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจ อยากถามเธอดูสักครั้ง ฉันคิดอะไรเธอรู้ หรือเปล่า
เฮ้ยขออีกรอบขออีกรอบเธอคิดอะไรฉันรู้ขออีกรอบขออีกรอบลูกคอยี่สิบชั้น
ฉันคิดอะไรเธอรู้ หรือเปล่า
อู้อู้อู้
มึงอย่าย้ำกูดิ เวน ไม่รักไม่ลงเหรอ
ไม่ล้างไม่ลงครับ
คือ intro มา intro มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะพูดก่อนเข้าเพลงนะ เพลงนี้นะครับ ก็เป็นเพลงที่ เกี่ยวกับแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ
อ่า
คือ Instagram
อ่า
การที่เรามีแฟนเนี่ย การลงรูปคู่เป็นเรื่องสำคัญ เพลงนี้ก็จะเหมาะกับว่า ถ้าคนเราไม่รักกันจริงครับ
อ่า
มันก็จะไม่ลงรูปคู่แฟนหรอก
อ่า
ทำให้มันเป็นที่มาของชื่อเพลงนี้ครับ
คือ
ไม่รักไม่ลงครับ
มาไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักเห็นหน้าอย่างเงี้ยไม่รักไม่ลงหรอกยากเลยคนไม่ใช่ผักแต่เวลาตามสลัดทำใช่ไหม
น้อยเป็นสลัด
มาไม่ให้ฉันคิดแล้วเธอก็แอบคิดจะเพ้อน่ารักอีกนิดฉันคงเป็นทาสเธอ เธอเฮ้ย
เฮ้ยเธอยังดูยังดี
กว่าที่เดิม
ไม่รักไม่ลงได้ยังไง
ใช่เอาล็อกนี่เหรอ โอเคครับผมขอให้นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเวอร์ชันที่หลบลิขสิทธิ์นิดนึงนะครับลิขสิทธิ์ค่อนข้างแพงเนาะ
ไม่รัก
ต้องหลบนิดนึง
ไม่รักไม่ลง
ใช่ครับ
แล้วกูเกริ่นมานานมาก
ว่างั้นแหละ กว่าจะร้องเพลงได้ต้องเกริ่นทุกเพลงเลย
นี่โอพรุ่งนี้กินข้าวกับอะไรครับ อยากจะกิน อะไรดีอะ กินอะไรก็ได้เพราะว่าคนไม่ใช่ผัก
แต่ไปแล้วครับ แต่เงินรักกัน
เธอก็แอบคิด เหงาเป็นเหรอ
ร้องเป็นไหม
เออ เราจะมาร้องเหงาเป็น ลงยังไงก็ได้ให้เป็นสระเอา
ยังไงอ่ะ
เออ
คือแต่งมั่วเหรอ
ไม่มีเธอยังไง ถ้าในในเวอร์ชัน Safe House เนี่ยจะร้องว่าไม่มีเธอยังไงก็เหงา
อ่า
ต้นองุ่นเป็นต้นใบเทา ที่กับ
เอ่ออ่า
ผมนั้นชอบนั่งกินเกาเหลา
อ๋อต้องเป็นสระเอา
เออ ถ้าเป็นเวอร์ชัน Safe House
อ่าอ่าอ่าตามไม่ทันโอเค
เออ
ไม่ขอบคุณ
จี